สวัสดีครับเหตุการณ์ในพม่าก็ยังดำเนินต่อไปนะครับการมองพม่าของแอดมินเนี่ยพยายามทำความเข้าใจแล้วก็มองในภาพรวมภายใต้อารมณ์ของคนติดตามข่าวพม่าแน่นอนว่าคนส่วนมากในประเทศไทยรู้สึกต่อต้านกองทัพพม่าแล้วก็เอาใจช่วยกลุ่มชาติพันธุ์นะครับความรุนแรงของอารมณ์เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคลพม่าเปรียบเสมือนคนประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เกิดอาการแทรกซ้อนจากโรคประจำตัวในหลายโรคและบาดแผลกำลังติดเชื้อการรักษาต้องใช้ความระมัดระวังและก็ต้องพยายามพยุงอาการถ้าจะฉีดยาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อชนิดแรงเนี่ยก็จะทำให้โรคประจำตัวนี้กำเริบก็ต้องค่อยๆให้ยานะครับพยายามไม่ให้แผลอักเสบนี้กำเริบมากขึ้นการใช้กำลังระหว่างพม่ากับชาติพันธุ์ก็เหมือนการอักเสบของบาดแผลนั่นแหละครับและเชื้อที่ทำให้อักเสบมีหลายตัวตั้งแต่เชื้อธรรมดาที่เคยเจอมาก่อนแล้วก็เชื้อที่อุบัติขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแพทย์ของพม่าเนี่ยต้องพยายามรักษาตามอาการเพื่อรักษาอวัยวะของร่างกายเอาไว้ถ้าคิดว่าจะไม่รักษาแบบนี้ใช้กำลังห้ำหั่นเลยตัดปัญหาก็เหมือนกับการตัดทิ้งนะครับตัดอวัยวะที่อักเสบทิ้งแน่นอนครับว่ามันจบแต่ว่าคนไข้ก็จะกลายเป็นคนพิการถ้าหายก็จะเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตสมรรถนะของร่างกายนี้ลดลงเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตนะครับคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุก็คือประเทศพม่าอวัยวะที่ติดเชื้อก็คือกลุ่มชาติพันธุ์โรคประจำตัวก็คือกองทัพพม่าเชื้อที่อุบัติขึ้นมาใหม่ก็คือจีนนั่นคือสิ่งที่คุณหมอนี่ต้องหาทางรักษานะครับ ปกติพม่าก็เข้าออกโรงพยาบาลนี่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับคุ้นเคยกับคุณหมอนี่เป็นอย่างดีแต่ว่าคราวนี้ปัญหาก็คือเชื้อที่อุบัติขึ้นมาใหม่มันร้ายแรงมากนะครับพม่าต้องหาแนวทางการรักษาใหม่ในขณะที่พม่าประสบอุบัติเหตุสาเหตุก็มาจากโรคประจำตัวนี้กำเริบอยากมีอำนาจเพิ่มจากอาการออดออดแอดแอดคราวนี้ถึงขั้นเข้า ICU แล้วครับเพื่อนบ้านในภูมิภาคสามารถที่จะพลิกวิกฤตของพม่าในครั้งนี้ได้นั่นคือคำพูดของนายแพทย์ใหญ่บันคีมูนอดีตเลขาธิการของสหประชาชาตินะครับถึงเวลาแล้วที่พม่าต้องอาศัยเพื่อนบ้านอันนี้บันคีมูนกล่าวไว้แบบนั้นเชื่อหมออย่าเชื่อหมาอันนี้บันคีมูนไม่ได้กล่าวไว้ลุงตู่กล่าวไว้ตู่ไหนอันนี้ไม่รู้นะครับเพื่อนบ้านในที่นี้แน่นอนว่าไม่ใช่ประเทศไทยบันคีมูนพูดว่าถ้าเพื่อนบ้านยื่นมือเข้ามาช่วยก็จะเป็นผลดีกับพม่าเพื่อนบ้านในที่นี้ก็คืออินเดียนะครับ ถ้าเราสังเกตในระดับโลกนะครับจะมองปัญหาพม่าเนี่ยต่างจากที่เรามองว่าปัญหาพม่าก็คือทหารยึดอำนาจทำร้ายประชาชนต้องการอำนาจซึ่งมันก็ใช่นี่แหละครับแต่ว่าโลกเนี่ยมองปัญหาพม่าว่ามาจากการขยายอิทธิพลของจีนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการปะทะกันมีการสูญเสียของประชาชนมีน้ำหนักน้อยมากในเวทีโลกแต่ว่านานาชาติก็ปรามปรามเรื่องนี้มีการคว่ำบาตรกันบ้างเลยครับแต่ก็ไม่ได้บีบจนกองทัพพม่าหมดหนทางไป เพราะว่านานาชาติในเวทีใหญ่นะครับก็ยังหวังพึ่งกองทัพพม่าในการต้านอิทธิพลของจีนการเมืองโลกนี่มันซับซ้อนเสมอนะครับในขณะที่อินเดียคือความหวังของพม่าแต่ว่าคนพม่าที่ต่อต้านรัฐประหารของพม่าอย่างพรรค NLD ของนางองซานซูจีกลับต่อต้านอินเดียแล้วครับต่อต้านการที่อินเดียเนี่ยจะเข้ามาคานอำนาจกับจีนในพม่ากลิ่นมันเริ่มแปลกๆซับซ้อนกว่าที่เราคิดที่ผ่านมาอินเดียเข้ามาลงทุนในพม่าเน้นไปที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแต่ก็น้อยกว่าจีนแล้วครับที่มาลงทุนมหาศาลกับน้ำมันก๊าซเหมืองแร่และก็อาวุธและแน่นอนไม่ว่าใครเข้ามาลงทุนในพม่าก็ต้องผ่านกองทัพพม่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่กลุ่มเคลื่อนไหวในพม่า JFM หรือว่า Justice for Myanmar ประณามบริษัทอินเดียที่ขายเรดาร์ตรวจการชายฝั่งให้กับกองทัพพม่ากลุ่มเคลื่อนไหว JFM ยังต่อต้านบริษัทอินเดียที่เข้ามาพัฒนาท่าเรือขนส่งที่เมืองซิตเวรัฐยะไข่และก็เมืองปาลีวาในรัฐชินด้วยนะครับโดย JFM เรียกร้องให้บริษัทอินเดียเนี่ยหยุดโครงการทันทีซึ่งบริษัทนี้ยังมีความสัมพันธ์กับบริษัทน้ำมันของพม่าด้วยรัฐบาลเงา NUG มองว่าบริษัทอินเดียไปร่วมมือกับกองทัพพม่าซึ่งไม่ถูกต้องในระบอบประชาธิปไตยและก็ประณามบริษัทอินเดียด้วยนะครับซึ่งรัฐยะไข่เป็นเขตที่อยู่ใกล้กับอินเดียและก็บังคลาเทศและจีนเนี่ยเข้าไปสำรวจแหล่งก๊าซและก็น้ำมันนะครับและก็จีนมีอิทธิพลสูงมากในรัฐกองทัพพม่าก็ต้องการดึงอินเดียเข้ามาคานอำนาจในพื้นที่แต่ว่าฝ่ายประชาชนต่อต้านเลยครับกดดันอินเดียด้วยข้อหาทำธุรกิจกับเผด็จการซึ่งตอนที่ NLD เป็นรัฐบาลก็ทำธุรกิจกับจีนนี่มากมายเรื่องนี้มีเงื่อนงำนะครับ ถ้าเราตั้งข้อสังเกตนะครับการยึดอำนาจในพม่าในครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดฉากนอกที่เราเห็นอาจจะเป็นแบบหนึ่งแต่ว่าหลังเวทีคนละเรื่องเรื่องนี้อาจจะมีคดีพลิกนะครับที่ออกมาประกาศเป็นเพื่อนกันสนับสนุนกันอาจจะไม่ใช่ก็ได้และที่ออกมาประณามกันคว่ำบาตรกันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยประเทศพม่าเป็นเจ้าภาพในการจัดงานมันก็ไม่พ้นเลยครับหลังจบงานเนี่ยเจ้าภาพต้องเป็นคนเก็บกวาดสถานที่หลังจากที่งานเลี้ยงนี่จบไปแล้วนะครับ